สวัสดีครับทุกคนวันนี้ถึงแล้วนะครับ พี่น้องฮอดแล้วประเทศบาห์เรนป้าดพี่น้องสมซาสมลืออากาศ สดชื่นมาก ผิวแบบว่าเปิดผิวเปิดเนื้อชั้นหนังผิวมากวันนี้นะครับ ถึงแล้วศิลปินของเราถึงเป็นทางการแล้ว พี่สาวคนสวยอยู่ข้างหลังคุณนะ
พี่ซันนี่
อุ้ยพี่ซันนี่ดูแลอย่างดี คุณแม่ครับรถให้นั่งเมื่อนี่คุณลูกนางทั้งหลายเลยทั้งลูกคุณลูกนางคุณแม่ครับ
ครับบ่เป็นน้ำเพิ่นเนาะ
แม่จ๊อบใช่ไหมฮะ แม่จ๊อบขับรถให้นั่งนะครับ วันนี้ ถึงแล้วนะครับ รายงานตัวพี่น้องชาวบาเลน
ทุกคนนะคะ
พรุ่งนี้อะไรนะ
เขาได้ทุกคนนะคะ
เอาน้องกล้วยหอมก็มาเหรอ
น้องกล้วยมา
น้องกล้วยหอมตานี
จอมสนมา
น้องดอนก็มา น้องดอน เจอกันนะครับพรุ่งนี้นะครับ ตะวันแดงเราบาเลนนะครับ พี่น้องเอื้อนกันมากหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมาจอดถึงแล้วเด้อเขาผ่านต่อหม้ออยู่เด้อเพื่อนบ่ใจไล่ดอก
มาเรนเข้าใจดี
สวัสดีครับ พี่น้องปองป่ายสุขุมทุกคนทางเมืองไทยเฮามาฮอดเด้อพี่น้องมาฮอดบาเลนของจริงแล้วแต่ว่า เอาซีเด้อเฮ็ดจังไหนแม่พาเฮ็ดแม่
กินมือแล้วลูกกินมือเอาข้าวมาเอาข้าวบูดเอาแป้งมา
อันนี้คือเฮ็ดหยิบไปเหรอ
จ้าหยิบเลยแล้วก็สีก
แบนทับทายเลยบ่เคยเห็นสักเทียเลย
สีกเลยสีกคือบ้านเขาเลยล่ะ
อันนี้คือสีคือเป็นเขาบ่
จ้าจ้า
อีกตุ้ย
อ่ะสีปึ๊บ
เอาบ้านเจ้าอ่ะเอาปลาเอาไก่เอาแล่มเอาสลัดตุยได้เลย
ตุยตุยบ่มีอันนั้นเนาะข้าวหมู
นี่เหรอแม่
จ้าจ้า
แล้วกินเลยเหรอ
อันนี้ซุป
อันนี้จะมีซอสได้เปิดซอสเปิดซอส
แท่นของเพื่อนคนนี้บ่
เออเออ
จำด้วย
หมดหลวง
Tea water แม่เอาน้ำอะไรไหม
อันนี้ซอสนะ ถ้าชอบซอสก็ใส่ได้
ซอสอันที่พี่ทุกคนบอก
อันนี้ไม่ยังเนี่ย
เอาไปซอส
ครับ
จิ้มซอสเอาเลยลูกจิ้มซอสได้
ถ้าบ่มากก็ไม่ต้องใส่จ้ะ
อันนี้คือน้ำซุปหมดเลยอ่ะ
จ้า
ขอซ่อนจ้าซ่อน
มาเอาอันนี้ไหมเอา
นี่ไงช้อนอ่ะ
อันนี้
พี่น้องพี่กินของปลามาเด้อ
ครั้งแรกนะครับ ถ้าไม่กินก็ไม่เดี๋ยวมาไม่ถึง ไปบอกซื้อบ้างบ่ไหนได้พี่น้อง
ได้
อันนี้ซุปบ่นี่
แกงกะหรี่มั้งแม่บอก
จ้าซุปเนื้อซุปคล้ายๆซุปเนื้อ
ได้ไม่แย่
อืมอร่อย
อันนี้อย่าง
อันนี้ lamb chop ลูก lamb lamb lamb
แกะ
chop แกะแกะ
อันนี้แกะ
อันนี้ก็แซ่บ
อันนี้แก่เหรอ
ค่ะลองเบิ่งแซ่บ
ไม่แกะก่อนแล้วก็กิน
อันนี้แพ้หรือแก่
แพะ
ครั้งแรกนะครับที่การกินเป็นการกินเนื้อแพะ
แหนรส
หันเลยกินแบบใส่มือขึ้นมาเล่นเลยใส่มือคือคนแขกเออ
แหนกินเลย
รสชาติเป็นไงแซ่บบ่
ชอบอ่ะ
ไม่ขอแน่จักตัวหนึงนะ
เด้อ
หมูบาดเข้าเลยเหรอ
อ๋อ
ขึ้นเหนื่อยเลยเหรอ
อันนี้ปลาห้ามั่วปลาห้า fish ห้ามั่ว
แซ่บปะ
fish
แค่เขาก็เสียวนี่พันนะหมู
แม่กินกับขนมปังที่คือ
เสียวนี่พัน
อ๋ออันนั้นก็เป็นแบบ
กินกับ
เป็นเข่าเป็นยังของเขาประมาณ
จ้า
ซิมเขาเขาได้ซิมเขาเนี่ยนุ่มรสนุ่มเลย
เอาเขาแบบนี้เลยเหรอ
นุ่มเลย
เขาอย่างนี้เหรอแม่
ไม่ลูกเออกินกับ
เขาก็ไปแบบแถวอยุธยาแถวอย่างนั้น
เออมันจะรสชาติต่างกัน
บาเลนแล้ว
เขาบุกปลาเล่ล่ะ
พี่น้อง
นี่เขาไปแบ่งเขา
เออ
แบ่งเขาเขาเนี่ย
นั่นไงนั่นไงค่ะเอาข้าวขาวบอก
เขาเลยแบ่งบอล
มันจะแซ่บคนละแบบแซ่บคนละแบบ
เขาค่อยไปเขาก็เง่าเลยมั้ง
จ้ะเม็ดหน้านุ่มเบาเด้ เม็ดหน้านุ่มเบา
อันนี้ปลาเหรอเนี่ย
ปลาห้าบัวจ้ะห้าบัวฟิช
เขาหมักเครื่องแขกปลา
ปลาเก๋าปลาเท่าเวลาปลาเก๋า
ว่าไป
เอาเหรอ
แต่ว่าคือซื้อ
เอาล่างขาวๆมาแซ่บ
บ้างบางเลยบอก
ว่างรถบ้านเราเขากินได้พยาง
อันนี้ข้าวขาวครับ
เสร็จแล้วเขาก็ล้างมือ
จ้ะเขามีหวังหลังมือ คนบาเล่ก็จะกินกับผักหน้าหลายๆชีส
อะไรอ่ะอันนี้น้ำจิ้ม
ซอสอย่างจอดสิมึง
เป็นการทานครั้งแรกนะครับทุกคน
หอดบาเล่เราหอดบาเล่เรา
ขอไปได้แล้ว
เมืองอาหรับ
แต่บุ้งจะเปล่าหลาย
เออ ทำพวก
กว้างคือเกลือมากกินผัดไทยอันนี้จิ้มนี่นะครับ
น้ำเจียวนี่
เจียว
เจ้า
เจียวเจียว
เจ้าบักเขือ
เอาโจ้ทำไมไม่กิน
เจ้าพริกสดคือบอกกองเจ้าบอกพริก
กินเจ้ากินเลยดิกินด้วยกันเวลา
ไอ้หมูกินหรือไม่
ยอด
กินก็ม่วนเลย
เด็กกินหมูหิว
อันนี้ครับ ก็อันนี้บึ้มนิดเลย
สลัดบอก
ถ้าจะได้พริก
อันนี้เขาเรียกอัน เขาเรียกข้าวบัฟ อันนี้ข้าวบัฟไก่ อันนี้ข้าวบัฟแพะ
เนื้ออันนี้เนื้อแพะ
ข้าวบัฟเขาเอิญ
อันนี้เอาไหมอันนี้เอาแก่ไหม
อันนี้แพะ
ลองเบิ่งแซ่บนี่ล่ะ
กินแกะแพะได้ลูกไม่มีใครอ้อ
ข้าวบัฟ แต่ว่าอันนี้เขาเอิญอย่างหมูชิคเก้น
ยักแกะยักแกะ
ไอ้หมดที่ข้าวไม่ใช่เขาบกไก่เลย
อันนี้รีบอ่ะเอาหมกไก่บ่
ไม่ใช่เขาบกไก่
ทำยังไง
นั่งเลยนั่งเลยหนู
เดี๋ยว
เอาเลยค่ะนั่งเลย นั่งเต็มที่
วันนี้ได้ feel มากนะครับ ได้ feel มาก
มันจะไม่อร่อย
ได้ตะกล้องใหม่ด้วยวันนี้ได้ตะกล้องไหม
แต่ก็หิวข้าวแล้ว
ตะกล้องหิวข้าวแล้ว
กินน้ำพี
โอ้ยดู
อันลองบักแตงดองบักพริกดอง
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวจะกินกัดคู่กัน
ไม่ได้อร่อยไหมคะอร่อยนะ
เอาบ่เนี่ยไปเอาอันนี้
ก็ถือว่าไม่แย่เนาะรสชาติ
เนี่ย
มันสิตัดความเลี่ยนให้ไม่หลุดของดองไปนะพริกดอง
ต้องผสมผสมแล้วเนี่ย
จ้ะ
น้ำพริก
อันนี้จะไปแดกกันนะวะ
แค่บักพริก
พี่น้องมาเด้อ
พอดไปเลย
คลิปนี้ฝากถึงคนไทยด้วยนะครับบับอิน FC เรา
พอดไปเลยล่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อันนี้คือถือว่าเป็นอาหารพื้นถิ่นนะแม่
เขาเรียก
อาหารพื้นบ้านอาหารพื้นบ้านมาเรียก
พื้นที่เลย
เขาเรียกว่าอย่างไรคะ
ทางบ้านเท่ากัน
เอออะไรเงี้ยมีไหมมีชื่อเรียกของเขาไหมครับ
สลัด
อันนี้อร่อย
เขากินปกติอยู่แล้ว
แต่เขากินอะไร
ซอสมะเขือมายองเนสทานได้นะ
แต่ถ้ากินบนโต๊ะก็ไม่แปลก
ใช่
ก็เป็นแบบเดียวกัน
เจอแต่พวกที่หัวเลยเจอไหม
ใส่มือ
บนโต๊ะกับใส่มือ
จ้ะแดดร้อนร้อนพันคักกันเลย
ไปเจอร้อนเราเจอไปเจอเย็นมันเป็น
บ่สำบาย
เป็นมวลมันเลย
สนามบินเย็น
โอเคนะครับ เดี๋ยวกินต่อกับพี่น้อง นี่แหละมื้อแรกที่บาห์เรนนะครับ
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
มีอย่างบุญแม่กว่านี้บอ มีอย่างเป็นตัวอย่างกว่านี้บอ บ่มีแล้ว อันนี้คืออร่อยสุดแล้ว
ไป
<laughs>